ถ้าเราจะช่วยเหลือเพื่อนนะครับ เราจะพูดยังไงได้บ้าง มาฟังกันครับ ประโยคแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นประโยคที่ใช้บ่อยครับ ให้ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้างนะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า What can I do for you? What can I do for you นะครับ What can I do for you? ให้ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้าง ประโยคต่อมาครับ คุณต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมนะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า Do you need any help? Do you need any help? Do you need any help? คุณต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมนะครับ ประโยคต่อมาครับ ให้ฉันช่วยคุณนะ นี่ แล้วออกตัวเลย ให้ฉันช่วยคุณนะ ภาษาอังกฤษพูดว่า Let me help you. Let me help you นะครับ Let me help you ให้ฉันช่วยคุณนะ และประโยคสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับเพื่อนๆ ได้สิ ฉันยินดีที่จะช่วยนะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า Sure, I be glad to help you. Sure, I be glad to help you นะครับ ได้สิ ฉันยินดีที่จะช่วยครับ เช่นเคยครับ เก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันด้วยหนังสือ Conver พูดมัน หนึ่งพัน ประโยคครับ ถ้าชอบกดใจเม้นแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิม ขอบคุณครับ